วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศวรรษานะคะ เป็นพนักงานบริษัทไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์สาขามะลิวัลย์วันนี้จะมานำเสนอก๊อกอ่างล้างหน้านะคะก๊อกอ่างล้างหน้า Vegarr ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์สาขามะลิวัลย์ของเราจะมีชุดก๊อกอ่างล้างหน้าบวก P-Tap บวกสะดือเป็นสแตนเลส304 แล้วก็จะมีก๊อกแยกที่เป็นสแตนเลส304 ก๊อกที่เป็นโลหะธรรมดาชุบโครเมียม อายุการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไป ในกลุ่มของก๊อกอ่างล้างหน้าเราจะมีแยกออกมาดังนี้นะคะ 1. สแตนเลส304 รูปร่างลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไป ดีไซน์ก็จะคนละแบบ 2. จะเป็นทองเหลืองนะคะ ตัวนี้ตัวเรือนจะผลิตจากทองเหลืองทั้งหมด 3. จะเป็นอลลอยชุบโครเมียมนะคะ คือโลหะชุบโครเมียม 3 ก็จะเป็นซาตินนะคะ ซาตินจะเป็นเนื้อสีสแตนเลสแต่เป็นเนื้อซาตินนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นชุดก๊อกอ่างล้างหน้าครบชุด ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่าย ก็คือจะเป็นชุดเซฟ ก๊อกสะดือ P-Tap สายน้ำดีรวมกัน ไม่ต้องซื้อแยกเพื่อจะให้ลูกค้าประหยัดในการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ แนะนำให้ลูกค้าซื้อเป็นชุดก็ดีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทางร้านเรามีช่องทางสั่งซื้อผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook JD Central NocNoc Shopee Lazada หรือ TikTok นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกซื้อได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเราได้ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ลูกค้าสามารถแวะมาชมสินค้าทางหน้าร้านของเราที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์สาขามะลิวัลย์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I can fix something.